สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะตอนนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยเป็นไงเจ๋งเข้าว่าไงเนี่ยคุณเจ๋ง
อ่อน
ยังอ่อนอยู่ตายแล้วแล้วคุณเจ๋งไปทำอะไรมารถตาชาญยางแบน
มันเป็นตั้งนานแล้ว
มันแบนตั้งนานแล้ว นี่ ป้านัทว่าป้านัทให้ตังค์ไปดีกว่าไหม
ใช่ไหม
ไปปะไอไปสูบบ้านนั้นน่ะ
ไม่
อ๋อไม่นะครับเนาะอ่ะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจอ่ะเป่าต่อไปไปหาตัวช่วยดิลุงเพชร ดูที่ ไหวปะอ่ะมาป้านัททำให้เอาถือไหวปะอ่ะเขาไหวเขาไหวเอาคนละ100 ทีเร็วลุกกัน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 หน้าคนเจ๋งบ้านใครเป็นใครผมว่ามันรอมัน ไม่แพ้หรอก มีน้ำเนี่ยมันโดนฝนเนี่ยมันโดนฝน ใครบ้างเช็คดิเป็นไงบ้าง พอหรือยังพอแล้วเอาออกอีกสุกสองสุกแถม เต็มดิ ก็สี่สูบเอาหาอีกล้อนึง เอาไม่ได้ นี่ยังอ่อนอยู่เหลืออยู่ข้างในไม่อย่าเพิ่งอยู่ข้างไหนอย่าเพิ่งเดี๋ยวดิ นี่ข้างเขาว่ากัน นี่นะ นี่เอา ไม่ไหว โอ้ตายแล้วสูบในบ้านแสงปืดเดียวเลย นี่วันนี้มีรำไหม 9 โมง นะ โมงไม่รู้เลยไปโมงตอนนี้4 โมง4 โมง พุทธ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  เสร็จแน่ล้อสุดท้ายเนี่ยเอเซ่เอาใช่ได้ไหนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ เอาไง อีกน้อยยังแข็งแรงล้อหน้าได้ปะ ล้อหน้าปะ ล้อหน้าได้ปะไอ้ช่วยฉันหน่อยนะสูบลมหมดแรงแล้ว เราต้องคนแรงเยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วสูบลมเร็ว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 โอ้ยในแบบคนดีมาแล้วแล้วเราเจ๋งกันไม่ไหวแล้ว ล้อหน้าต้องเติมได้ไหม เติม เอาเจ๋งเริ่มหมดแล้วนะคะ ไม่เอาจริง ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆ ไปเล่นกันมาได้ใจดำ อยากจะเล่นกับเสือดำเลย อยากจะเล่นอยากจะเล่นตอนนี้อ่อนแรงใจเย็นๆ นี่ขายอยู่ประมาณนั้นเอาล้อหน้าต่อไป เร็วๆล้อหน้าต่อไป ล้อไหนนะ หมดแรงแล้ว เสร็จแน่ลุงเอ้ยสูบยางรถเสร็จแน่ๆดึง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 ยกยวกหน่อยดิเร็วไหนๆก็จะยวกแล้วยกยวกยกยวกจะมีแรงยวกไหม เร็วเอ้ยนะอุ้ย ลูกยางหล่น เอาอีกบ่อนั่นน่ะ แน่นไหมล่ะอันนอกนะเอาลมออกมาแล้วแน่ๆลงเลยช่วยหน่อยลงเลยโอ้ลมออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาตัวไหม
อันนี้ต้องอีกอันเดี๋ยวนะทำให้ถือนี่มันต้องอันนี้
ทำได้ดิ หอน
เดี๋ยวถือไว้
หมดแรงข้าวต้ม
เนี่ยยางมันจะปิ้นด้วยเนี่ยต้องไปให้ยายทำให้ตาทำให้ใหม่
ไม่ต้องเพชรทำให้สิ
บ่ได้ต้องไปซื้อเดือนเห็นไหมเดือนมันงอแล้วเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่
เอาหน้าไหม
ด้านนี้บ่
ใช่แล้วก็รีบปิด
เพราะนั้นว่ามันจะปล่อยลมออกหรือมันจะปล่อยลมเข้าเนี่ยฮะ
มันเริ่มจะเข้านะ
เออเริ่มแข็งแล้วเลจัดการต้องให้เลเลพลังช้างเร็วเลเร็วเลพลังช้างเร็วเร็วเลแรงดีฮึจะมือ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  เด็ดฮึจะมือจะมือจะมือโอ้ตาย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 เจ๋งเนี่ยเด็ดเด็ดเออเอาเอาเอา ป้าไม่ช่วยเด้อป้าบ่ไหวเด้อ
แข็งหรือยังปะนะ
แข็งยัง ไหนป้าดูเฮ้ยโอ้แข็งแล้วเนี่ยพอแล้วไผ่ดำเอาข้างหน้าเอาปิดแล้ว เออเอาฝามาปิดตัวคือไหนเอาแค่นี้เองปิดฝาปิดฝาเดี๋ยวแล้วมาล้อหน้าเนี่ยอ่อนสุดๆ นี่ล้อหน้าเนี่ยสุดๆนี่โอ้โหอ่อนมากล้อหน้า
มาสัน
FC ยุโรปมาจากกำรถตาชาญนะคะ
คอยสิไหน
เอาไหนอะล้ออยู่ไหนอะเอาเปิดสิ จะกำรถตาชาญนะนี่อ่อนมากลมอ่อนมากเห็นปะลุกเลยอะใส่มันเมื่อกี้เนี่ย
ยุงเปรตนี่
ยุงเฮ้ยอย่าไปตียงได้ป้าติดเหลืองได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะหัวจะมุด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 เละอีกรอบมุดจะมุดจะมุดจะมุดเละไอเละเหอะล้อสุดท้ายเนี่ยเอาเอาเอา เว้ย โอ้ยไอ้เอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะ กลับถึงบ้านแล้วจ้ะ กลับมานะคะ FC นะคะ มีของสิ่งนี้นะคะมาส่งนะครับ นะคะ มีของสิ่งนี้มาส่ง นะคะ มี FC ส่งมาให้นะคะ นะครับเนาะ ว้าวนะคะ ขอบคุณสาวสวยมากนะคะ ที่ส่งของมาให้พี่นัทนะจ๊ะ พี่รักษานะคะ ส่งสิ่งนี้มาให้นะคะ FC นะคะ มาดูกันนะจ๊ะว่ามันคืออะไรนะคะ มาถึงก็ตื่นเต้นเลยค่ะนะคะ ได้ของสิ่งนี้นะคะพี่นัทน้อยมากนะคะ FC เนาะที่จะ มีคนส่งของมาให้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าพี่ก็ส่งอะไรมาให้พี่นัทนะคะ FC เนาะ นี่นะคะ ส่งอย่างมาให้ค่อยแน่นะครับเนาะ ลองแกะดูกัน ว้าวนะคะ โอ้ยเนาะ ไอมาดูแน่ นี่ว้าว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 แล้วมันคืออีหยังนะคะ โอ้โห มันคือชุดนอนเป็นมินเนี่ยนนะคะเอ้ยตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรนะคะ FC ไม่ใช่มินเนี่ยน นะคะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรเนาะนะคะสนุปปี้นะคะ ว้าวเราจะมีชุดนอน นะคะ FC ใส่นอนแล้วนะคะว้าวทานนิ่มมากนะคะว้าวนะคะขอบคุณนะคะพี่นิสานะคะขอบคุณมากนะคะ แมวนะคะว้าวสีฟ้านะคะมีกระเป๋าด้วยนะคะ FC เนาะเดี๋ยวคืนนี้เราจะใส่กันนะคะเราจะไม่ซักนะคะเราจะใส่นะคะ นะหนึ่งชุดผ่านไปนะคะ ป๊าดนะคะ โอ้ตัวเดิมค่ะตัวเดิม อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองค่ะสีเหลืองโถอย่าเพิ่งยุ่งกับแม่นะคะโถสนใจนะคะ ว้าวนะคะอันนี้สีเหลือง นะคะโอ้โห FC เลยนะคะไอ้น่ารักจังเลย นะคะนี่นะคะมันเป็นอย่างนี้นะคะ คุณโถก็สนใจนะคะ FC เนาะนะคะโอ้ยนะมันเป็นชุดแสกนะคะชุดนอนนะคะมีเป๋าด้วยนะคะชุดนอนก็ได้นะคะใส่นะคะใส่ไปข้างนอกก็ได้นะคะแต่มัน โอเคนะคะบางหน่อยนะคะ นะคะ ว้าย เห็นดากมันโถนะคะ เอฟซีเอ้ย นะคะ โอ้ย หันแทบไม่ทันนะคะ ลูกชายนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงล่ะ นะคะ นี่ มีสีเหลืองนะคะ สีฟ้านะคะ นะคะ แล้วก็ชุดสุดท้ายค่ะ สีแดง ขอบคุณพี่นิสามากนะครับ ไม่ใช่นิสารักนิสานะ พี่อะไรนะไอ้ พี่นิสานะคะ นิสาเหมือนกันนะครับ ได้แล้วนะคะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ คืนนี้ ว้าว นะคะ บ้าที่โทษ เราจะมีชุดนะคะ ออกไปใส่บาตรนะคะ ตอนเช้าแล้วนะคะ FC นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่นำสิ่งดีๆนะคะ มาให้พี่นัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ว้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ สีแดงวันอาทิตย์นะคะ FC เนาะ ว้าวนะคะ ไปก่อนนะคะ โอเค ว้าว น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ นี่คือความดีใจที่กลับมาบ้านและเจอสิ่งนี้นะคะ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ